The legends are back. ครั้งแรกกับศึกฟุตบอลที่จะทำให้ทั้งโลกอิจฉาประเทศไทย สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลฮะ เมื่อวานนี้หลังจากที่ผมได้บอกว่าประเทศไทยวันที่ ห้า ธันวาคมนี้จะมีฟุตบอลนัดสุดยิ่งใหญ่นัดประวัติศาสตร์ที่รวมนักเตะระดับโลกมากที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเกมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยได้อย่างไร เพราะถ้าเกิดนัดแบบนี้ไปเกิดขึ้นที่ประเทศอื่นก็อาจจะสามารถ เรียกค่าตั๋วได้มากกว่าที่ประเทศไทยซะอีก มันมาได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดงานนี้ไม่ได้เป็นการรวมตัวพ่อของวงการฟุตบอล แต่ยังเป็นการรวมตัวสุดยอดนักร้อง ซึ่งจะมา entertain มีคอนเสิร์ตในนัดประวัติศาสตร์นี้ด้วย รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไร เรา จัดไป Global Lengends Series เป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับโลกรายการใหม่ ที่รวมสุดยอดนักฟุตบอลที่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก แชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือได้รับรางวัลบอลทองคำนักเตะ number one ของโลก นำทัพโดยทีมฟาบิโอ คานาวาโรกองหลังที่ดังที่สุดที่พาอิตาลีคว้าแชมป์บอลโลกปี สองพันหก จะชนกับทีมลุยส์ฟิโกเทพมิดฟิลด์โปรตุเกสค่าตัวเกือบ สองพัน ล้านบาท ที่เคยเล่นให้ทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด พร้อมซุปตาร์กว่าอีก สามสิบ คน ไมเคิลโอเวน อังเดรเชฟเชนโก ฮิเดโตชิ นากาตะ สตีฟ แม็กมานามัน พอล สโกลส์ กองกลางที่เก่งที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด and so much more ที่สำคัญแมตช์นี้นักฟุตบอลทุกคนจะสวมเสื้อแข่งที่สั่งทำพิเศษที่มีโลโก้ Amazing Thailand เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รวมไปถึงคอนเสิร์ตจากนิโคเทริโอ โชว์พักครึ่งโดยไทเทเนียมกับเพลงกทม Bangkok City และเบนซิลลี่ฟูลส์กับเพลงความหมายโดนๆ เรียนรู้ที่จะแบ่งปันและจงเลิกเข่นฆ่ากัน One Generation และช็อตเด็ดสำคัญ ทั่วโลกจะเห็นคนหลายหมื่นพร้อมนักฟุตบอลชั้นแนวหน้าของโลก จุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการประกาศก้องว่าแผ่นดินที่งดงามและรอยยิ้มได้คืนกลับมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ห้า ธันวาคมนี้ ณ เอส ซี จี Stadium เมืองทองธานี ที่จะต้องจารึกไว้ในวงการกีฬาตลอดกาลได้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้า คานาวาโรและโอเว่น เชิญพี่น้องชาวไทยหน่อยเด้
Hello guys, see you in fifth December in Bangkok. Bye.
สวัสดีครับ Hi everyone, it's Michael Owen speaking, part of the G L S team that are visiting Bangkok on the fifth of December. Get your tickets, see you there.